วันนี้มาฟังอ้วนขัน วันนี้อ้วนมาขันให้ฟัง ตั้งหน้าตั้งตาขันเนี่ย ตัวเล็กนี่ก็อะไรอีกไง ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย เนี่ยแตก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 เนี่ย ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน ตัวเล็กเนี่ย ลีลาเยอะเหมือนกันเนี่ย ไม่ธรรมดา นี่ไงสาวมาแล้วเนี่ยขันเรียกเขาอะ สาวมาแล้วเงียบเลย เอา ยังขันอีกเหรอ นู่นเสียงคู่อริขันโต้ตอบอยู่นู่นนะ อ้วนเอ้ยอ้วน ไอตัวนั้นมันจะขันกุ๊กกูกุ๊ก กุ๊กกูกุ๊ก ไอ้นี่ก็ตอกแตกตอกแตกดูน เนี่ยเขาลงมาแล้วเนี่ยตัวใหญ่ลงมาแล้วเนี่ย ตัวใหญ่ลงมาแล้วตัวเล็กจะทำยังไง ฮะ เอาแล้วไงเนี่ยไงไอตัวลื้อถังผง ขันตั้งหน้าตั้งตาขัน เนี่ยไปแล้วเขาบินไปหาแล้ว เนี่ย บินมาแล้ว เจอกันแล้ว จะเอ๊ะ ตัวเล็ก ตัวเล็กอ่ะ กระโดดดีเว้ย ตัวน้อยๆนี่ แต่งขนแต่งขน อะไรอะ อะไรบินเฉียวแล้วร้องอู้เลย เสียงมันร้องนี่เสียงกับเวลาเสียงมันขู่เขานี่อู้อู้นกเขา นักเลงเหมือนกันนะ เวลาอะไรมาเฉียวเนี่ย โนนลีลา ไม่ธรรมดา เจ้าอ้วน <laughs> เสียงเขาขันอยู่ปากซอยนะ ขยับเข้ามาแล้วขยับเข้ามาแล้ว